สวัสดีเลยนะครับทุกคนก็หลังจากที่เรียกว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะครับ ก็ทุกคนก็ดูจากเสียงผมนะเรียกว่าก็ฟังจากเสียงผมดูนะครับ ก็มัน ไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็แบบไอคอกไอแคกนะ ซึ่งไม่รู้ว่าติดโควิดหรือเปล่า <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมาเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นเกมผีห้องเช่านะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นมา 2 วันแล้วนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ โอ้โห แต่เพื่อนเราแตกไปแล้ว1คนนะครับ ซึ่งเรียกว่าช่วงนี้เนี่ยก็มีเหตุการณ์ เอ้ย แป๊บนึงผีไปหาใครวะเนี่ยพี่ โอเคเอ้ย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  กูอยู่ไหนนะ โอเค ผมอยู่นี่นะ ซึ่งเรียกว่าช่วงนี้ก็มีเหตุการณ์เรียกว่าไม่สงบนะครับ นั่นก็คือมีการทำสงครามกันนะ ระหว่างยูเครนกับรัสเซียนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยคิดว่าสงครามเนี่ยมันเป็นเรื่องไกลตัวนะครับ แต่ผมอยากจะบอกทุกคนเลยนะครับ ว่าถ้าหากสงครามเนี่ยมันยังไม่จบแบบรวดเร็วนะ ซึ่งถ้ามันยังยื้อนะผมบอกเลยนะครับว่าเราได้รับผลกระทบแน่นอนนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่เรียกว่าอยากจะทำอะไรผมก็แนะนำให้ทำเลยนะครับ ยกเว้นไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะครับ อย่าทำนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ผีโหดมากๆเลยครับ โอ้โห แตกแล้วพี่ แล้วพี่ไม่ซื้อตู้เกมไว้ให้ผมเลยนะ แล้วผมจะขายของพี่ยังไงครับเนี่ย โอ้ย แต่ไม่เป็นไรนะ เราได้ละ โอเค เดี๋ยวเราจะซื้อตู้เกมนะ เอาผีใจเย็นครับพี่ ผมยังไม่พร้อมเลย โอ้ย ผีเวล4จริงจ้าอ่ะ ผีเวล4โอ้ย ไว โอ้ย ตีอย่างแรง พี่ครับ กูยังไม่อยากตายครับพี่ กูยังไม่อยากตาย ไม่เอา ผมยังไม่อยากตาย กูขี้เกียจเริ่มเกมใหม่นะเพื่อน <laughs> แล้วห้องนี้นะโอ้ กูแตกแล้ว อุ้ย โอ้โห ผมยังไม่แตกได้ไงวะเนี่ย <laughs> กูรอดนะ โอเค เดี๋ยวเราจะซื้อตู้เกมเลยนะครับทุกคน นี่ ซื้อมา3อันเลย พอดีพี่รวยครับน้องๆ นี่ ซื้อปืนว่ะ หรือว่าต้องอัดป้อมปืนแล้วนะ ตอนนี้เพื่อนกูตายไป3คนแล้ว อุ้ย คนนี้อย่างเยอะ คนนี้อย่างเยอะ กักตุนตู้เกมไว้นะคนเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราจะอัพประตูของเราเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าผีดุมากๆนะช่วงนี้ แต่เราจะอัพตู้เกมกันต่อเลย มา เดี๋ยวเราจะไปดูที่เพื่อนของเรานี่ขายของนะครับ ขายของเราได้เงินนะครับ โอเค เก็บมา เก็บมา โอเค โอ้ คนนี้ไม่มีของเลย คนนี้ก็ไม่มี <laughs> แต่ละคนจนจนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ โอ้โห อย่ามาหาพี่นะครับพี่ ไม่เอา ไม่เอา ไปไกลๆผมได้ไหมอ่ะ คนนี้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราซื้อที่ซ่อมอัตโนมัติมาเลยนะครับ นี่ แล้วก็อันต่อไปที่ผมจะทำนั่นคืออัพนี่นะ 32 เหรียญ ไม่ใช่ดิ 32 สายฟ้านะครับ โอ้ ดูพี่คนนี้ พี่คนนี้ ผีกลัวอ่ะ ผีก็ไม่ได้โหดนี่ กลัวทำไมวะ มาทุกคน เดี๋ยวผมจะอัพตัวของผมนะ ซึ่งอัพได้หรือยัง น่าจะอัพได้แล้วนะ 800 เหรียญนะครับ โอเค เร็วๆเร็วๆเร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อยพี่โอ้โหดูพี่คนนี้ครับ โอ้โห64แล้วนะ บอทตัวนี้อย่างโหดเลย โอเคเหมือนเพื่อนเราอีกคนอุ้ยโอ้โหแตกพี่คนนี้แตกแล้วนะโอ้ยแต่ผีเวล5แล้วนะ ขายของเลยขายของนะเฮ้ยขายดิขายดิโอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ของเรานะไม่ไงแม่งมาตีกูจริงๆด้วย <laughs> ใจเย็นนะพี่ ผมยังไม่พร้อมนะนี่ อ่ะป้อมปืนไป ผมยัดป้อมปืนเลยนะตอนนี้ไม่สนใจใครละนี่ เดี๋ยวเราจะมาซื้อแร่นะเพื่อที่เราจะอัพตังค์ได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ทำไมป้อมปืนกูยิงก้ากาก <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะผีก็ยังตีของผมยังไม่ได้เลยดูดิเป็นไงล่ะพี่หนีเลยนะแค่เวล5อย่าลิบังอาจมาตีผมนะครับนี่อัพตู้เกมต่อเลย ไม่ครับเดี๋ยวเราจะมา กดผิดนี่ ใส่แร่ธาตุนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะอัพประตูนะครับ 2,000 เหรียญโอเค ผมว่าไอ้เหี้ยผีตีแต่กูอ่ะมึงดูพี่คนนี้สิครับ512บอทมึงจะโหดไปไหนวะ <laughs> บอทยังโหดเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะนี่ ตังมาตังมานี่ตีพี่ข้าวมาละไอ้น้อง ตีกูข้าวไหมล่ะเอาดิกูอัพป้อมปืนอีกหนึ่งอันอุ้ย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 ผีเวล6อ่ะ เฮ้ยป้อมปืนเหมือนจะยิงไม่เข้าเลยไปหนึ่ง ซื้ออันนี้ก่อนซื้อแร่ธาตุมานะ ซึ่งมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนบอกว่าถ้าผีเวล12นี่คือตีประตู5ทีแตกนะ ซึ่งผมจำไม่ได้นะว่าตอนผีมันเวล12เนี่ยมันตีประตูผมเข้าหรือเปล่านะ ซึ่งผม เหมือนมันจะตี แรงปะแต่ผม <laughs> คือผมจำไม่ได้เอาแค่นี้ ไปเดี๋ยวเราจะอัพโอ้ยอัพได้นะ ในอัพป้อมปืนของเราก่อนเลยนะครับแล้วก็อันต่อมาก็จะอัพเป็นประตูของเรานะ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าสายฟ้าแป๊บนึงดูผีนะผีมาตีใครโอเคผีไปตีคนนั้นนะ นี่ครับพี่ผมช่วยได้แค่นี้นะฆ่ามาแล้วพี่ <laughs> ตอนนี้ผมอยากจะมีชีวิตรอดอยู่คนเดียวนะครับซึ่งผมได้เห็นแก่ตัวนะครับทุกคนเรียกว่าลวด ทำคลิปที่เกี่ยวกับ การดูผีนะว่าผีมันจะเวลเยอะสูงสุดเท่าไหร่นะซึ่งเรียกว่าไม่มีเวลาทำเว้ย ซึ่งมาโอ้โหผีฆ่ายังไม่ได้ครับตอนนี้ <laughs> ผียังต้องหนีครับ ซึ่งผมคิดว่าพี่คนนี้มันตายยากมาก ซึ่งผมก็ยังไงดีผมก็จะปล่อยให้พี่เขาตายนะผมจะไม่ช่วยพี่เขานะครับ ซึ่งพี่เขาเป็นบอทนะ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมานี่รออัพตรงนี้เลยนะ ไม่ครับ 1,000 กว่าเหรียญเอ้ยแต่เราอัพประตูของเราได้ละผีจะมาตีผมทำไมครับเนี่ย ผีวันนี้ครับพี่ผี <laughs> ผีตีผมยังไม่เข้านะฮะดูดิ โอ้ easy ว่ะเกมนะทุกคนซึ่ง easy มากๆเลยครับทุกคนนี่ผมจะอัพเป็นแร่ธาตุเวล2นะครับซึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายเดี๋ยวเกมมันไม่สนุกพี่อาเวลสัก10เลยนะผมอยากเจอพี่เวล10แล้วว่ะ ซึ่งตอนนี้โอ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเราจะมาอัพนี่ต่อเลยนะ ซึ่งผมอยากจะเล่นกับผีนานๆนะพี่ โหดูพี่คนนี้สิ โอ้แม่งตีแต่กูอีกแล้วอ่ะ ส่งเสริมหมดอะ เหมือนพี่เขาจะแตกนะพี่น่าจะชนะละเรียบร้อยชนะ เอ้ยชนะดิเนี่ย เป็นยังไงครับทุกคน เล่นแบบชิวๆอ่ะคือแบบทุกคนไม่ต้องไปเครียดมากนะมันเป็นเกมที่เรียกว่าไม่ทำให้ผมหัวร้อนเลย <laughs> โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราจะเล่นอีกหนึ่งเกมนะครับไป มาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนเรียกว่าเปลี่ยนห้องกันดูนะซึ่งว่าห้องตรงมุมด้านขวานี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะแล้วก็ไอห้องเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นห้องที่ ไร้ประโยชน์นะ <laughs> คือแบบยังไงอ่ะมันมีช่องทางเข้าข้างเดียวก็จริงนะครับแต่มัน ผมคิดว่าเวลาเราวางป้อมปืนเนี่ยถ้าแบบเรายังไม่สามารถอัพป้อมปืน ได้เวลเยอะสูงสุดเนี่ยมันจะทำให้ป้อมปืนไม่สามารถช่วยยิง ไอ้ผีอยู่ตรงนี้ได้นะเนี่ย ซึ่งถ้ายังไงอ่ะใครแบบฝีมือไม่ค่อยโหดก็แนะนำห้องกากๆนะพี่ พี่อย่าไปเล่นห้องโหดเลยนะ ไม่งั้นมึงชิบหายแน่นอน <laughs> ซึ่งผมอยากจะบอกว่าห้องนี้เนี่ย number one เลยใครอยากแบบทดสอบนะ ห้องนี้เล่นยากจริง ส่วนห้องที่เล่นง่ายก็เนี่ยห้องแบบพวกนี้นะเล่นง่ายมาก อันเนี้ยก็เล่นยากอยู่นะทุกคนเห็นปะมันแคบๆนะ เวลาเราจะซื้อของเพิ่มเนี่ยมันซื้อได้ยากอ่ะ คนมีตั้งพันคนนะตีแต่กูอีกละ อุ้ยไก่ขันนะครับทุกคน ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะ โอเคแต่ผีเฮ้ยอย่าตีกูดิ ตีกูได้นะแต่อย่าตีนานนี่ไก่ขันอีกแล้วนะครับทุกคน ไก่งามเพราะขันคนงามเพราะแต่งเฮ้ยไม่ใช่นะไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจับประตูโอ้โหเสียงไก่เข้าอ่ะทุกคนผมว่าต้องขออภัยด้วยนะครับมันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะผมไม่สามารถไปบีบคอไก่แล้วบอกว่าเฮ้ยมึงอย่าพึ่ง นี่ไง มืออย่าง <laughs> อย่าตลกว่ะ โอเคนะครับทุกคนแต่ช่างมันนะ ซึ่งผมไม่สามารถไปบังคับไก่ได้นะ แต่ไก่มันเพิ่งเที่ยงคืนเอาอีกละมันเพิ่งเที่ยงคืนนะ ซึ่งมันเพิ่งเที่ยงคืนนะครับซึ่งปกติแล้วไก่เนี่ยมันจะขันตอนเช้าใช่ปะแต่ทำไม เนี่ยเพิ่งเที่ยงคืนนะครับทุกคนไก่แม่งขันละโอเค เฮ้ยมันให้ทำอะไรต่อวะโอเคอัพเตียงของเรานะ กูลืมไปหมดละ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูห้องของเพื่อนเรานะโอ้โหไม่มีของเลยครับ กูว่าไก่มันชักจะ ขันเยอะกันละมาแล้วนะครับทุกคนหลังจากที่เรียกว่าไก่ได้หยุดขันเป็นเวลา2 นาที <laughs> โอเคตอนนี้เราก็เจอกับผีนักเรียนนะครับซึ่งตอนนี้ผีนักเรียนน่ะตีผมได้ประมาณชั่วโมงกว่าไม่ใช่ชั่วโมงดินาทีกว่าแล้วนะครับซึ่งผีตัวนี้ก็ไม่ไปไหนเลยวะมึงจะรักกูอะไรขนาดนั้นวะพี่ พี่ครับพี่เวล6แล้วอ่ะพี่จะรังแกคนไม่มีทางสู้แบบนี้ไม่ได้นะ พี่อย่าทำแบบนี้กับผมเลยนะครับนี่กูอัพปืนโชว์เลยมาเลยเอาดิอุ้ยเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะแต่ผีโอ้โหตีอย่างแรงอ่ะใครจะสู้กับมึงอ่ะไม่เอาไม่เอาอันนี้ใช้ 2,000 โอ้โห อย่างแย่เลยครับทุกคนโอ้กูว่ากูแตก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 กูแตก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 แน่นอนผีไปไกลๆดีกว่าผีไอ้สัตว์เอ้ย อู้หู ตีกู2 นาทีไม่ยังไม่ไปไหนเลยอ่ะบ้าปะเนี่ย ใครจะเล่นกับมึงวะ เกินไปนะพี่ พี่เล่นแบบนี้นี่ก็เอากูตายเลยนะแล้วดูเพื่อนคนอื่นเนี่ยรวยเนี่ยเห็นปะคนเนี้ยรวยแล้วผีไปดิ อย่าอีกละถามจริงอ่ะ กูถามจริงอะ เหนื่อยใจปะเจอกับผีตัวเหี้ยๆนี่ละ คนแม่งมีตั้งเยอะแยะไม่ตีตีแต่กูเป็นเหี้ยอะไรกับกูเนี่ย ถ้าเป็นประยุทธ์เนี่ยกูไม่ว่าแล้วแม่งตีแต่กูตัวเนี้ย กูรู้สึกจะเจ็บคอละ ไม่สบายด้วยไอเวนผีถามจริงอะตีคนอื่นได้เปล่าตีแต่กูแล้วมึงดูพี่คนนี้อะเนี่ย ตังแม่งนำไปไกลแล้วแล้วดูพี่คนนี้อีกดิ ปัดจีเถอะพี่คนนี้ มึงกากมากเลยพี่กูพูดแค่นี้ <laughs> เนี่ยมึงกากมากเลยอ่ะพี่บอดอ๋อประตูพี่เขาแตกนะกูทำไมไม่สังเกตว่าตก ทำไมไม่สังเกตวะ พี่คนที่ประตูเขาแตกนะและผีก็ไม่ไปตีพี่เขานะกูก็งงโอเค เดี๋ยวเราจะอัพประตูของเราเอ้ยไม่ใช่อัพประตูนะกูพูดผิดแล้ว เดี๋ยวเราจะอัพตู้เกมของเราเลยนะครับ800นี่มันคือแร่เงินนะครับทุกคนนี่เราจะซื้อแร่เงินกันนะในเราจะรวยนะ เราจะรวยไปด้วยกัน เราจะรวยไปด้วยกันแต่เราขอไปดูของของเพื่อนของเรานะ ผีเกือบแตกนะครับอย่ามาหากูเลยเพื่อน ไอ้เฮียนั่นเนี่ยยังรวยอะไปตีพี่เขาเลยนะอย่ามาตีกูเลย กูยากจนมากเลยเพื่อน กูไม่มีจะแดกละอย่ามาหากูเลยในเดี๋ยวเราจะซื้อแร่เงินอีกนะ มาหากูจริงด้วย จะมาก็มากูพร้อมอะมาเอาเลยตีกูเลยมาเลยเอาเลยจะทำอะไรกูได้อะอุ้ยแต่มันเวล7ชิบหายแล้วชิบหายแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราจะซื้อในตู้เย็น ตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็นช่วยได้ช่วยได้ตู้เย็นเวลาร้อนๆก็เปิดตู้เย็นนะเราจะได้เย็นมันคือตู้เย็นโอเคเป็นไงล่ะไอ้ผีโง่ไอ้แม่งจะตีแต่กูอะไม่ไหวอะไม่ไหว มารังแกคนไม่มีทางสู้แบบนี้นะ นี่เห็นป่ะทุกคนพอไก่แม่งหยุดขันแล้วแม่งนก แม่งก็ร้องบ้านกูจะอยู่ติดธรรมชาติไปขนาดไหนวะเนี่ย โอเคนะครับทุกคน ผีมากูละ โอเคโอเคจะมาก็มา จะมาก็มาก็ไม่ได้ห้ามอ่ะไม่มีใครอยู่บ้านอ่ะมาเลย มาเลยครับน้องจะเอาปะล่ะ กูจะซื้อนี่อ่ะป้อมปืน กูซื้อป้อมปืนต่อแหละอ่ะมาดิมาดิ มาดิแน่จริงก็มาไอ้น้อง มาเลยมาเลยมาเลยพี่พร้อมไอ้น้อง แม่งมันจะกล้าสู้กับกูปะเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูพี่คนนี้นะนี่ไงประตู10,000โอ้โหของยังเยอะ รวยมากพี่คนนี้เฮ้ยแต่ป้อมปืนพี่เขามีเยอะไหมโอ้เยอะอยู่นะโอ้โหป้อมปืนพี่เขาอย่างเยอะครับแล้วกูโอ้โหแต่ผีเวล8แล้วอ้าวตีแต่กูตีแต่กูอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยมีอะไรอะคาถาโอ้กูแตกกูแตกโอเค <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันได้นะครับผม ก็คลิปนี้ บ๊ายบายครับผม <laughs>